อ่ะพอถักครบระยะนะครับยี่สิบหกนิ้วแล้วเนาะ วัดหัววัดท้ายก็ ตัดไหมทองครับมามัดแบบนี้นะครับมัดปลายไว้นะครับทั้งหัวทั้งท้ายให้ได้ระยะยี่สิบหกนิ้วที่เราวัด นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้วิธีต่อเชือกที่ผมจะสอนกัน นะครับ วิธีต่อเชือกแบบเรียบเนียนแล้วก็ ไม่มี ปมปูดมาให้เรา ต้องมาแก้งานตามหลังนะครับก็มัดแบบนี้นะครับแล้วก็หยอดกาวไปเลย นะครับเอากาวร้อนหยอด กาวร้อนหยอดไว้นะครับให้มันแน่น ทิ้งไว้ให้มันแห้งครับเดี๋ยวเราจะมาตัด นะครับ มัดหัวมัดท้ายเหมือนกันนะครับ มัดหัวมัดท้ายเหมือนกัน ให้ได้ระยะยี่สิบหกนิ้วที่เรา ถักมานะครับ มาวัดดูอีกทีเอาสายวัดวัดให้เรียบร้อยนะครับให้ได้ระยะตามที่ลูกค้าสั่งนะ ก็ได้ระยะ ยี่สิบหกนิ้วพอดีนะครับ มัดหัวมัดท้าย แล้วก็หยอดกาวให้เรียบร้อยนะครับดึงให้แน่นหยอดกาว ตรงเนี้ยที่มันดึงเนี่ยมันจะมีความยุบลงไปหน่อยนึง เวลาที่เราต่อ โดยวิธีของผมเนี่ยมันจะเป็นวิธีที่ทำให้ตัวเส้นสร้อย นะครับมันเรียบเนียนเวลาที่เราถักล้อมนะครับมันจะได้ไม่ปูดบวม งานจะได้สวยลองเอาไปทำกันนะ โอเคพอมันแห้งแล้วนะครับก็ ใช้คัตเตอร์ครับคัตเตอร์เนี่ยตัดตัดช่วงประมาณเนี้ยใกล้ๆกับตัว ใกล้ๆกับตัวไหมทองนิดนึงนะครับให้ระยะประมาณนี้เพื่อที่เราจะลนไฟเก็บปลาย นะครับ นี่แล้วก็ตัดปลายของตัวไหมทองไปเลย แล้วก็ตัด ใช้คัตเตอร์คมหน่อยนะใบใหม่ๆได้ยิ่งดีนะครับ นี่มันก็จะได้แบบนี้ เนี่ยแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาลนไฟเก็บอีกทีหนึ่ง ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง แล้วเราก็จะมาต่อเชือกกันนะครับ มาต่อสร้อยให้มัน สวยงาม ใช้คัตเตอร์ตัดมันก็จะได้ปลายสองปลาย ที่เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาไฟลน ไฟมันลนไฟฟู่ครับแนะนำให้ใช้ไฟฟู่เพราะมันร้อนเร็วนะครับ ไม่ใช้ไม่แนะนำให้ใช้ไฟแช็กธรรมดานะครับเพราะว่า เราต้องอาศัยความละลายของมันนะครับเพื่อล็อก ปลายตรงนี้นะ นะครับ อ่ะ ให้มันได้แบบนี้ นี่มนๆอย่างนี้ อย่าปล่อยให้มันนูนนะครับ พยายามแต่งให้มันมนๆ ทำไมต้องมนมันจะได้มีร่องในการซ่อนเชือกครับ สงสัยใช่ไหมว่าต้องต่อยังไงทำไมตัดหัวตัดปลายแบบนี้ นะครับ ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้ แล้วจะต่อยังไง อุปกรณ์ที่จะต้องต่อนะครับมีเข็มกับไหมทองแนะนำให้ใช้เป็นไหมทองนะ หรือว่าเส้น ด้ายที่สามารถอม กาวร้อนได้ดีนะครับ ตัดมาสักสอง ยี่สิบนิ้วนะครับ เผื่อเหลือเลยเพราะว่าเราจะได้จับมันง่ายๆเวลาที่เรามัดนะครับ ไหมทองที่ผมใช้นะครับจะใช้เป็นเบอร์หก นะครับเส้นเล็กนะ เพราะเราจะทบสองชั้น นะครับ วิธีการต่อนะครับประคองเส้นให้มันดีๆอย่าให้มันบิดนะครับดูว่าโอเคได้ระยะที่มันไม่บิดตัว เราก็จับปลายมาชนกันนะครับแล้วก็ใช้ ใช้เข็มครับ แทงร่องไปสักสอง สองเส้นนะครับ นี่อย่างนี้ แทงร่องไปสักสองเส้น อ่าแบบนี้นะเหลือปลายไว้หน่อย นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันแต่เราจะทำในลักษณะที่การแทง แบบนี้ นะครับแทงเป็นแนวขนานไป นะครับ นี่นะ เก็บสองเส้นเหมือนเดิมครับเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับมันจะได้ระยะที่ ใกล้เคียงกันนะครับ อ่า อืมแบบนี้ ให้มันขนานกันแบบนี้ นะครับ ให้มันขนานกันอย่างนี้ แล้วเราก็หมุนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับแทง สองเส้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้มันขนานกัน แบบนี้ อืมอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ให้มันขนานกัน เราจะเว้นไว้หนึ่งหนึ่งเส้นเพราะว่าเส้นนี้มันถักหกใช่ไหม ก็จะเว้นไว้หนึ่งเส้นแล้วก็แทงเก็บรวบสองเส้น นะครับ อ่ะอย่างนี้ จะเห็นได้ว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เราก็ดึงให้มันปลายมันมาชนกัน จับประคองครับดึง นี่จับประคองดึงให้ปลายมันมาชนกัน แล้วก็แทงซ้ำไปอีกรอบนะครับ ทำแค่สองรอบเท่านั้น ไม่ต้องทำเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะหยอดกาวร้อน ให้มันอม กาวร้อนไว้ตัวเส้นก็จะแข็งนะครับ ต่อแบบนี้ไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะหลุดไปไหนเพราะว่า เราใช้ไหมทองกับกาวร้อนนะครับเป็นตัวผสาน อ่ะพอเราได้นี่เราก็ดึงเส้นไหมออกเลยออกจากเข็มเลย นะครับ แล้วก็ดึงรัด จับประคองนะครับ จับประคองแล้วก็ดึง คราวนี้เราจะมามัดมันให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ วิธีมัดก็คือประคองเส้นสร้อยไว้หน่อยเนาะ นะครับ ประคองเส้นสร้อยไว้ในลักษณะนี้เอาอุปกรณ์ของเรามาใช้นะครับ ให้มันอยู่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงประคองให้มันแน่น แล้วก็มัดครับมัดเลย นะครับ มัด ให้มันอยู่ตรงกลางร่อง ที่เราทำให้หัวมันมนเมื่อกี้ เนี่ยตรงนี้นะครับ มัดสักสองรอบนะครับสามรอบก็ได้ แต่จริงๆสองรอบก็พอละกำลังดีนะครับ อ่าแล้วก็จัดให้มันอยู่ ขนานกันนะครับอ่าอีกสักรอบหนึ่งเพราะเส้นมันเล็ก แล้วเราค่อยหยอดกาวผสานไป อืมจัดให้มัน ขนานเข้าที่นะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดเลย กาวร้อนจะเป็นตัวผสานของไหมทองได้ดีครับ เพราะไหมทองมันจะเป็นตัวดูดซับตัวกาวร้อนได้ดีมากนะครับและก็จะแข็งแรง นะครับ นี่เห็นไหมเนียนไหม มันก็จะไม่ปูดไม่บวมแล้ว ดึงยังไงก็ไม่หลุดนะครับ ยกน้ำได้เป็นสิบยี่สิบโลเลยแหละนะครับเพราะว่า มันแน่น นะบางที เก็บทิ้งแบบนี้ ก็ เสร็จแล้ว แล้วก็เหลือแค่ ไปถักล้อมลายนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีว่าล้อมลายขึ้นยังไง